เราจะมาเริ่มแถวที่หกกันนะคะ ถูกไหมแถวที่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะต่อไปเป็นแถวที่หก นะคะเราจะเริ่มแถวที่หกเราก็ล่น ล่นโซ่มาหนึ่งครั้งแทงไปพันขึ้นมานะคะ แล้วก็ ผ่านไปเลย มันก็จะอยู่ตรงขอบขอบนี้ละนะคะ แล้วอีกครั้งหนึ่งมาอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงหลักมันนะคะ ดึงผ่านไปเลย เราจะให้มันมาอยู่ตรงหลักนี้ แถวที่หกนะเราจะให้มันอยู่ตรงหลักนี้แล้วเราขึ้นต้นด้วยโซ่สามหนึ่งสองสาม พอหนึ่งคอลงนี้ หลักถัดมา แล้วก็ หลักถัดมา อ่ะ นะคะเราจะขึ้นต้นแถวที่หกแบบนี้ จะได้แบบนี้นะ ต่อมาโซ่ห้าค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า พอหนึ่งคอลงตรงหลักมันเนี้ย หลักถัดมา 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 ถักตามครูเป็นแถวๆไปก่อนนะคะ หลักถัดมา มันก็จะได้ ห้าขาเพราะมันมีห้าหลักใช่ไหมมันก็จะได้ห้าหลักละ บางครั้งครูก็เรียกขาก็เรียกหลักเนาะ นะคะเอาไม่ให้คุณง่วงอ่ะ หรือไม่ให้คุณเบื่อ นะคะแล้วก็โซ่เท่าไหร่โซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า มานี่ ลงตรงหลักมันทุกหลักเลยแต่อันนี้เราลงแค่สามนะคะเมื่อครบสามแล้วก็พอหนึ่งคอมันนี่เลยข้ามไอ้ตัวนี้มาย้ายมาตรงนี้ อืม ลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ ต่อมาโซ่ห้าค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า มาลงตรงนี้ ลงทุกหลัก เมื่อครบแล้วก็โซ่ห้า นะคะแล้วก็ย้ายมาลงตรงนี้ ลงทุกหลักเหมือนกัน อ่าพอถึงตรงช่วงนี้นะคะพอเราลงครบทุกหลักสามหลักแล้วแล้วก็ ย้ายมานี่เลยพอหนึ่งคอมานี่เลย เมื่อครบแล้วโซ่ห้า นะคะแล้วก็มาลงตรงนี้ เมื่อครบห้าหลักแล้วก็โซ่ห้า ย้ายมานี้ อ่ะเดี๋ยวครูจะสรุปแถวที่หกให้ฟังนะคะ แถวที่หก เริ่มจากตรงนี้ใช่ไหม เราก็จะทำให้มันมาอยู่ตรงหลักนี้นะคะโดยวิธีล่น ล่นห่วงล่นโซ่เนี่ยที่ครูได้สอนไปแล้วครูก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันไม่รู้มันจะล่น ล่นห่วงเหรอล่นโซ่เหรอตามนั้นแหละนะคะ แล้วก็ให้มันมาลงตรงนี้แล้วก็ถักพอหนึ่งคอลงเอ้ยโซ่สามก่อนสิเนาะ อันแรกโซ่สามก่อนแล้วก็พอหนึ่งคอลงตรงหลักมันโซ่สามนี้แทนหลักที่หนึ่งแล้วก็พอหนึ่งคอ เอ่อลงมันอีกสองหลักก็เป็นสาม พอเสร็จแล้วตามด้วยโซ่ห้า นะคะแล้วก็มาถัก ตามหลักมันเนี่ยมันมีอยู่ห้าหลักลงทุกหลักเลยมันก็จะได้ห้าหลักแล้วก็โซ่ห้า นะคะเสร็จแล้วเราก็มาลงตรงนี้สามหลัก นะคะแล้วก็มาลงตรงนี้ อีกสามหลัก พอเสร็จทุกหลักแล้วก็โซ่ห้าแล้วก็พอหนึ่งคอ นะคะลงทุกหลักก็คือห้าหลัก โซ่ห้า สามหลัก มาสามหลักโซ่ห้าห้าหลัก แล้วก็สามหลัก ลักษณะของงานแถวที่หกมันก็จะวนไปแบบนี้ นะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตอนที่เราจะจบแถว ตามครูไปทีละแถวก่อนเนาะนะคะ เราถักวนมานะคะแล้วเราจะจบแถวกันละ เราก็จบแถวโดย ลงสามขาแต่ละช่องนะคะมันก็จะได้แบบนี้ ทีนี้เราก็จะจบแถวเลยนะไปหนึ่งสองสามลงช่องที่สาม แทงลงไป พันขึ้นมาแล้วก็ดึงออกไปเลยนะคะลักษณะของการจบแถวก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมก็จะเหมือนกัน ต่อมานะคะเราจะขึ้นแถวใหม่ เราจะขึ้นแถวที่เจ็ดด้วยโซ่สามหนึ่งสองสามนะคะ แล้วก็ พอหนึ่งคอลงช่องนี้ ช่องที่สองเนี่ยนะคะ พอหนึ่งคอแล้วก็ ดึงออก สองห่วงค้างไว้ พอหนึ่งคออีกครั้งลง หลักถัดมา ดึงขึ้นมา ดึงออกสองห่วงนะคะเมื่อครบสองตรงนี้แล้วให้ดึงออกหมดเลย โซ่สาม พอหนึ่งคอนับไปหนึ่งสองสามลงช่องที่สามลงช่องที่สามก็คือช่องตรงกลางนั่นแหละ นะคะทำพอหนึ่งคอลงไปสาม หลัก เมื่อครบสามหลักแล้วโซ่สาม พอหนึ่งคออ่ะคราวนี้มาดูตรงนี้หลักแรก แทงลงไปพันขึ้นมาแล้วก็ดึงออกสองห่วงค้างไว้ เหมือนเดิมค่ะหลักต่อมาหลักที่สองนะ พอหนึ่งคอนะคะแล้วก็ดึงออกสองห่วงเมื่อครบสองแล้วก็ดึงออกหมดเลย พอหนึ่งคอลงหลักถัดมาคือหลักที่สาม อันนี้ลงธรรมดา นะคะพอหลักที่สี่พอหนึ่งคอแทงไปหลักที่สี่นะคะแล้วเราก็ดึงออกค้างไว้หนึ่งครั้ง หลักที่ห้า นะคะ อ่ะเมื่อครบแล้วก็ดึงออกหมดเลย งงไหม อ่ะต่อดีกว่าเดี๋ยวครูอธิบายเนาะ โซ่สาม พอหนึ่งคอลงช่องที่สามก็คือตรงกลาง สามครั้ง โซ่สาม อ่ะคราวนี้มาดูตรงนี้ นะคะ ตรงนี้อันแรก หลักแรกลงธรรมดา หลักที่สองก็ลงธรรมดา พอหลักที่สามพอหนึ่งคอนะคะดึงออก ดึงออกไม่หมดนะออกแค่สองห่วงแล้วค้างไว้ หลักที่สี่ทำเหมือนเดิม ค้างไว้เมื่อได้ครบสองแล้วจึงดึงออกหมด ต่อมาหลักต่อมาก็คือลงปกติธรรมดา นะคะแล้วก็โซ่สาม ลงช่องที่สาม สามครั้ง เมื่อครบสามแล้วก็โซ่สาม คราวนี้ตรงนี้มาดูใหม่นะคะ พอหนึ่งคอแทงลงไปหลักแรก นับหนึ่ง ดึงออกไม่หมดนะ หลักที่สองนับสองเมื่อครบสองแล้วก็ดึงออกหมดเลย ทีนี้หลักที่สามก็ลงธรรมดาคือดึงออกหมด หลักที่สี่ ค้างไว้หลักที่ห้า จึงดึงออกหมดเลย งงไหม นะคะเดี๋ยวครูอธิบายทำต่อไปก่อนนะ เอ่อโซ่สาม นับไปหนึ่งสองสามช่อง ลงมันไป สามครั้ง โซ่สาม พอหนึ่งคอ เอ๊ะตรงที่มันเป็นเหลี่ยมๆตรงเนี้ยสามเหลี่ยมตรงเนี้ยเราจะลง อันที่หนึ่งเนี่ย ลงจบคือลงธรรมดาหมด อันที่สองก็ลงธรรมดา คือลงจบเลยพออันที่สามเนี่ยนะคะ เราดึงออกสองค้างไว้ ยังไม่จบ อันที่สี่ ดึงออกสองพอครบสามห่วงแบบนี้แล้วก็ดึงออกมาเลย หลักที่อะไรหลักที่ห้าธรรมดา หลักที่หกก็ ลงจบเลยธรรมดา ลักษณะงานจะได้แบบนี้ นะคะเหตุผลคือเขาจะรวบไอ้สองตัวนี้เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งตัวเพื่อให้มัน เอ่อเป็นยอดแหลม งงไหม เอาใหม่เริ่มใหม่นะคะเริ่มใหม่นะ โซ่สามหนึ่งสองสาม นับไปหนึ่งช่องสองช่องสามช่องลงช่องที่สาม อันนี้เราจะลงมัน สามครั้ง นะคะเมื่อครบสามแล้วก็โซ่สาม มาดูไอ้ห้าหลักเนี่ย ห้าหลักเราจะลงแบบนี้ นะคะ แทงลงไปพันขึ้นมา แล้วเราก็ดึงออกสองห่วงค้างไว้ เหมือนเดิมหลักที่สอง ดึงออกสองห่วงค้างไว้เมื่อครบสองแล้วจึงดึงออกหมด พอหลักที่สามให้ลงจบเลยดึงจบ อืมดึงดึงจบคือลงอย่างนี้ พอสี่นะคะ ค้างไว้ ห้า อ่ะค้างไว้ตรงนี้ก่อนพอครบแล้วก็ดึงออกหมด โซ่สาม เหมือนเดิมหนึ่งสองสามลงช่องที่สาม สามครั้ง เสร็จแล้วก็โซ่สาม อ่ะทีนี้มาดูไอ้เอสอย่างยอดแหลมๆหกขาเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนี่ย ไอ้หกขานี้ให้ลงอย่างนี้พอหนึ่งคอนะคะ ช่องแรก อันนี้ตัวแรกนะตัวแรกเราจะดึงไม่หมดเราจะค้างไว้ พอหลักที่สอง พอหลักที่สองเราก็ดึงหมดเลย หลักที่สาม ลงจบ ลงจบคือดึงหมด หลักที่สี่ ลงจบ พอหลักที่ห้า ค้างไว้ หลักที่หก ค้างไว้แล้วก็ดึงหมด คือเราจะรวบข้างๆเนี่ยให้เข้ากัน อ่าโซ่สาม อันนี้ก็นับไปสองไอ้สามช่องเนาะ ลงสามครั้งตรงนี้จะไม่งง แต่ครูรู้ว่าคุณงงตรงไหน โซ่สาม อ่ะนิดนึงอ่ะ ดูให้เข้าใจกันนะคอยทำตามนะคะไอ้ตรงนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว มันจะมีปัญหาไอ้ตรงนี้แหละ ไอ้ตรงตรงกลางเนี่ย ห้าขาเนี่ยพอมาถึงห้าขาเนี่ยนะคะ พอหนึ่งคอ อันแรก ดึงค้างไว้ หลักที่สอง เมื่อครบแล้วก็จึงดึงออก หลักที่สาม ทำให้มันจบ ปกติธรรมดา หลักที่สี่ ค้างไว้ หลักที่ห้า พอครบหลักที่ห้าแล้วก็ดึงออกหมด โซ่สาม อันนี้ก็ ครูไม่อธิบายนะ เพราะว่าอันนี้มันมันคุณจะเข้าใจแล้วนะคะ โซ่สาม อ่าทีนี้มาดูตรงนี้ นะคะมาดูตรงนี้ ไอ้ตรงนี้คือหกหลัก พอหนึ่งคอแทงลงไปหลักแรก ค้างไว้ หลักที่สองค้างไว้ แล้วดึงออก หลักที่สามลงจบ หลักที่สี่ลงจบ หลักที่ห้าค้างไว้ หลักที่หก นะคะเมื่อครบหลักที่หกแล้วก็ดึงออกหมดเลย อ่ะครูจะสรุปนิดนึงทีเนี้ย ลายนี้ต้องมีสติหรือเปล่า <laughs> นะคะ แต่บางคนทำได้อ่ะนะคะบางคนทำได้อ่ะฝึกสติแล้วกัน อันตรงนี้นะคะครูจะไม่อธิบายเพราะจะเข้าใจนะคะมันจะตรงนี้ มันจะตรงกลางตรงนี้กับอันนี้นะคะตรงกลางตรงนี้อ่ะ เราจะต้องทำ เราจะรวบสองสองสองอันนี้เข้าด้วยกันก็โดยวิธีทำสองครั้งแล้วจึงรวบแล้วพออันที่ตรงกลางนี้ก็รวบจบ อันนี้สองครั้งจึงรวบสองขาจึงรวบนะคะพอมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะตรงนี้ลงสองครั้ง อันนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จะต่างตรงนี้นะตรงนี้จะลงธรรมดาหนึ่งสองพออันที่สามสี่เนี่ยรวบ แล้วก็ห้าหกธรรมดา เอาใหม่นะ อันห้าอันเนี่ยนะคะห้าขาเนี่ย หนึ่งสองรวบ อันที่สามธรรมดา สี่ห้ารวบ อ่ะพออันที่หก นะคะอันที่หกหนึ่งสองธรรมดา สามสี่รวบ ห้าหกธรรมดา โอเคปะ นะคะลองทำดูนะ ถักวนไปนะคะเราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถวแล้วขึ้นแถวใหม่ เราถักวนมาแล้วเราจะมาจบแถวที่เจ็ดกันนะคะ เราจะจบแถวที่เจ็ด นะคะโดยเราทำพอหนึ่งคอลงช่องที่สามเนี่ยสามหลัก เนาะแล้วก็โซ่สามนะคะแล้วก็พอหนึ่งคอลงนี้ นับหนึ่ง นับสอง นะคะช่องนี้ก็ลง ดึงค้างไว้ แล้วเราก็มาลงหนึ่งสองสาม แทงลงไปช่องที่สาม พันมาแล้วก็ดึงออกไปเลย นะคะ ลักษณะของงานก็จะเป็นแบบนี้